สวัสดีนักเรียนป .สาม ทุกคนนะครับวันนี้จะเป็นการ แก้โจทย์ปัญหาเรื่องการหารนะครับของตัวตั้งไม่เกินสี่หลักนะครับกับตัวหารหนึ่งหลัก และเป็นการหารไม่ลงตัวก็คือจะมีเศษนะครับ เราทบทวนเรื่องการหารกันก่อนเนาะ ในที่นี้ครูจะมีประโยคสัญลักษณ์นะครับทบทวนการหารมาสองตัวเนาะ สองประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้ครูจะใช้เป็นเรื่องการหารสั้นนะครับอ่ะมาทบทวนครับข้อหนึ่ง หกร้อยนะครับสิบห้าหารด้วยเก้านะครับ เราก็ตั้งหารเลยหารสั้นนะครับอ่ะตัวแรกครับ เก้าหารหกไม่ได้เก้าหารหกไม่ได้เราก็ใส่ศูนย์ครับแล้วตัดเอาไว้แล้วก็หก ไปใส่ไว้บน เลขหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นหกสิบ เอ็ด หกสิบเอ็ด แล้วก็หาซิว่าเก้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงหรือว่าเท่ากับหกสิบเอ็ดครับ ปรากฏว่าเราได้เก้าคูณหกครับ เก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่นะครับเราก็เอาหกสิบเอ็ดเนี่ยตั้งในเศษกระดาษแล้วก็ลบด้วยห้าสิบสี่นั่นเอง ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเจ็ดนั่นเองครับ นี่นะครับเหลือเจ็ดเราก็ตัดตรงนี้ทิ้งแล้วเราก็เจ็ดไปใส่ข้างเลขห้า นะครับ หลังจากนั้นเราไปหาว่า เก้า คูณอะไรได้เจ็ดสิบห้าปรากฏว่าเราได้แค่คือเก้าคูณแปดนะครับ เก้าคูณแปด เจ็ดสิบสองก็เอาเจ็ดสิบห้านะครับไปเขียนในเศษกระดาษแล้วลบด้วยเจ็ดสิบสองดังนี้ครับ นะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ สามเราก็ใส่เศษเอาไว้นะครับ เขียนว่าเศษสามนะครับฉะนั้น หกร้อยสิบห้าหารด้วยเก้านะครับจะได้หกสิบแปด เศษสามนั่นเองครับ ต่อไปเลขสี่หลักนะครับคือ สี่พันห้า หารด้วยแปดนะ ตั้งครับเริ่มหารเลย แปดหารสี่ไม่ได้เราใส่ศูนย์เอาไว้นะครับ ตัดสี่ไปใส่สี่ตรงนี้ เป็นสี่สิบนะครับแปดอะไรได้สี่สิบก็แปด ห้า สี่ สิบนะครับอ่าสี่สิบลบสี่สิบก็เหลือศูนย์อ่าแล้วก็ใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับมันก็เป็นศูนย์ใช่ไหมแปดคูณอะไรได้ศูนย์ก็แปดคูณศูนย์ไงใช่ไหมครับอ่าเราก็ใส่ศูนย์ลงไปเลย ต่อมาแปดอะไรที่ห้า ไม่มีครับมันเยอะเกินไปฉะนั้นก็คือแปดคูณศูนย์ไปเลยนะครับก็เป็นห้าลบศูนย์ก็เหลือเศษห้านะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบก็คือ ห้าร้อยเศษห้านั่นเองครับทบทวนเรื่องการหารเวลาที่เรา ได้โจทย์ปัญหาบ้างครับ แม่ค้าเนี่ยมีขนมชั้น แปดร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับจัดใส่กล่อง กล่องละเก้าชิ้น จัดได้กี่กล่องและเหลือขนมชั้นกี่ชิ้น เหมือนเดิมครับเราจะขีดเส้นแล้วก็วงกลมนะขีดเส้นในสิ่งที่โจทย์บอกแล้วก็วงกลมในสิ่งที่โจทย์ ถามนะครับ อ่านะครับ เราจะวงกลมตรงส่วนที่บอกว่าจัดได้กี่กล่องและเหลือขนมชั้นกี่ชิ้น ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์อยากรู้ว่าเราจะจัดขนมเนี่ยชั้นเนี่ยได้ทั้งหมดกี่กล่องและเหลือกี่ชิ้นนะครับ อ่ะต่อไปครับขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกว่าแม่ค้าเนี่ยมีขนมชั้นแปดร้อยห้าสิบชิ้นนะครับ เอาไปจัดใส่กล่องเนี่ยกล่องนึงเนี่ยจะมีขนมชั้นทั้งหมดเก้าชิ้นนั่นเองตรงนี้ก็ขีดครับ อ่ะทีนี้ครับทำอย่างไรก็เอาแปดร้อยห้าสิบไปหารด้วยอะไรครับหารด้วยเก้านั่นเองนะครับ เราก็เขียนโจทย์ใช่ไหมก่อนเราเขียนโจทย์เดี๋ยวเราหาก่อนเนาะอ่ะแปดร้อยห้าสิบหารด้วยเก้านะครับอ่ะเก้า แปดไม่ได้เราก็ใส่ศูนย์ไว้ลบแปด เก้าอะไรได้แปดสิบเอ็ดก็ใกล้เคียงสุดคือเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะครับเราก็เขียนในเศษกระดาษแปดสิบห้าลบแปดสิบเอ็ดอย่างนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่สี่เราก็ขีดค่าทิ้งครับจะได้ไม่ลืมแล้วก็ใส่สี่ตรงนี้เก้าอะไรได้สี่สิบครับเก้าอะไรได้สี่สิบมันไม่มีนะครับใกล้เคียงสุดก็คือเก้าคูณสี่ครับเก้าคูณสี่ สามสิบหกนั่นเองแล้วก็สี่สิบตั้งนะครับแล้วลบด้วยสามสิบหกก็เหลือสี่ครับฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะตอบได้เก้าสิบสี่เศษสี่นะครับแสดงว่าเขาจัดได้ทั้งหมดเก้าสิบสี่กล่องกับอีกเศษสี่ชิ้นใช่ไหมอ่ะเราจะเขียนอย่างไรนะครับอ่ะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมก็ประโยคสัญลักษณ์แปดร้อยห้าสิบหารด้วยเก้าขีดแล้วก็กรอบสี่เหลี่ยมครับวิธีทำนะครับก็เขียนเลยประโยคแรกแม่ค้ามีขนมชั้นแปดร้อยห้าสิบชิ้นจัดใส่กล่องกล่องละเก้าชิ้นครับทั้งสองส่วนที่สามก็จัดขนมชั้นใส่กล่องทำอย่างไรก็เอาแปดร้อยห้าสิบหารด้วยเก้าจะได้ก็คือเก้าสิบสี่เศษสี่ท้ายแล้วก็เขียนดังนั้นแม่ค้าจัดขนมชั้นได้เก้าสิบสี่กล่องและเหลือขนมชั้นสี่ชิ้นครับแล้วก็เขียนตอบครับเป็นเลขไทยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทำอย่างนี้ดูกันดีกว่าเนาะข้อนี้ครับพ่อค้ามีมะนาวสามร้อยงานของเราอยู่หน้าไหนดูซิแบบฝึกหัดที่ สองจุดสองเก้า ครับในหน้าที่แปดสิบเจ็ดครับทุกคนเปิดไปหน้าแปดสิบเจ็ดครับแบบฝึกหัดเหมือนเดิมเลยนะครับเขาบอกให้เราเนี่ยเขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถามและขีดเส้นใต้ในส่วนที่โจทย์บอกเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำหาคำตอบลงไปในช่องว่างด้วยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเรามา ล้อมวงกรอบกันก่อนนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามมีอันไหน อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ อันนี้ครูเขียนไม่ได้เนาะนักเรียนก็วงเอาไว้นะครับกรอบเอาไว้ วงเอาไว้นะครับวงอันนี้ก็วงเอาไว้นะครับวงสิ่งที่โจทย์ถาม ต่อมาสิ่งที่โจทย์บอกมามีอะไรก็นี่ครับพ่อค้ามีมะนาวสามร้อยผลจัดใส่ถุงถุงละเก้าผลนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา อ้าวข้อนี้ครับก็เหมือน ก็คือสามร้อยหารด้วยอะไร สามร้อยหารด้วยอะไรครับเด็กๆ สามร้อยนะครับ อ่ะสามร้อยหายไปไหนเนี่ย สามร้อยหารด้วยเก้านะครับ จะเท่ากับ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับเราก็ใส่อย่างนี้ อ้าวบรรทัดแรกครับก็คืออะไรบรรทัดแรกเราก็เขียนเลย พ่อค้านะครับ มี มะนาวเท่าไหร่ สามร้อยผลนั่นเองครับสามร้อยผล บรรทัดที่สองก็นี่เลยนะครับ จัด ใส่ถุงนะครับได้ถุงละเท่าไหร่ ถุงละ เก้าผลนะครับ ใส่ถุงละเก้าผล จัดใส่ถุงถุงละเก้าผลนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนเลยครับว่า จะได้จัด เราเขียนว่าจัดมะนาวใส่ถุง ทำอย่างไรครับ เราทำอย่างไรสามร้อยหารด้วยอะไร หารด้วยเก้านะครับได้เท่าไหร่เอ่ยอ่ะ หารซิว่าสามร้อยหารเก้าได้เท่าไหร่ ไปนั่งคิดกันก่อนเนาะสามร้อยหารเก้าได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาช่วยกันคิดกัน อันนี้เป็นสมมติเป็นเศษกระดาษนะ อันนี้สมมติเป็นเศษกระดาษนะครับ อันแรกครับ เก้าอะไรได้สามมีไหม ไม่มีใส่ศูนย์ครับ ตัดสามไป เอาสามไว้บนศูนย์ เก้าอะไรได้สามสิบ เก้าคูณสามใช่ไหม ใกล้เคียงที่สุดครับ เก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบลบยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ ก็เหลือสามครับ สามบนศูนย์นะครับ เก้าอะไรได้สามสิบก็เหมือนเดิมครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับ ลงไปก็เหลือเศษอะไร เหลือเศษสามนั่นเองครับ ฉะนั้นเขาจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สามสิบสาม ใช่ไหม ได้ สามสิบสาม เศษอะไร เศษสามนั่นเองนะครับ ครับ ได้สาม เปิดผิดหน้า สามสิบสาม เศษสามครับ ตรงนี้ ดังนั้นเขาจัดมะนาวได้กี่ถุงลูกจำนวนเต็มได้ สามสิบสาม ถุง ได้ สามสิบสาม ถุง กับมะนาวเหลือกี่ผลครับ เหลือทั้งหมด สาม ผล ตรงนี้ก็ตอบเลยนะครับ เป็นเลขไทย สาม นะครับ ตอบเป็นเลขไทยนะ ตรงนี้ ผลเหลือเท่าไหร่ เหลือสาม ผลนั่นเอง เป็นเลขไทยนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับ ให้ทำก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ โอเค วันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครทันก็พอเขียนไว้ก่อนได้นะครับ เป็นวิดีโอนะครับ วันนี้มีการบ้านนะครับ มีงานก็มีหน้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบเก้า วันนี้นะครับ งานจะสั่งแค่ข้อสอง ข้อสาม และข้อสี่ครับ อ่า ให้ส่งวันนี้นะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ส่งวันนี้ ส่วนในหน้าที่ แปดสิบเก้า นะครับ ข้อห้า ข้อหก เป็นการบ้านเสาร์อาทิตย์ครับ อ่า โอเค นะครับ ใครมีข้อถามสงสัยนะครับ ก็ ถามในกลุ่มไลน์ก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ถามนะครับว่า ข้อนี้หนูสงสัยมันเป็นยังไงนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็พิมพ์ถามได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับครูจะต้อง อ่าไม่ใช่พรุ่งนี้เนาะวันนี้นะครับตอนที่เราวิดีโอเนี่ยครูก็คงจะนั่งครูคงไปกวาดลานกับพวกคุณครูแล้วนะครับแล้วก็เผาขยะกัน โอเคสวัสดีครับ